สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำโมเดลครับผมโมเดลอะไรเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะโมเดลว่าวเองทุกคนทางที่พี่แม็กถนัดครับผมอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงพี่แม็กก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมกันเลย แต่แดม นี่พาได้มานี่คนหล่อครับผม เฮ้ยไปกันไปกันไร้สาระไปกัน เรียบร้อยฮะ พี่แม็กก็จะใช้เป็นก้านเดียวนะครับผมก็ ที่แข็งๆนี้นะครับผมพี่แม็กก็จะใช้เป็นโครงว่าวนะครับผม แล้วก็ไอ้ที่นวลๆตรงปลายๆนะครับผมพี่แม็กก็จะใช้เป็นปีกหรือว่าเป็นนกของมันนั่นเองพี่แม็กก็จะมาทำเป็นโมเดลว่าวนกนะครับผมอ่ะมาดูกัน ขั้นตอนแรกพี่แม็กก็จะมาตัดซี่โครงของว่าวก่อนนะครับไม่ใช่ซี่โครงดิโครงว่าวนะครับผมซี่โครงใหญ่อ่ะตัดตรงนี้นะครับผมประมาณนี้พี่แม็กใช้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับผม อ่ะโอเคพอเราตัดได้อย่างนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้พี่แม็กจะทำเป็นส่วนหัวของมันอย่างนี้นะครับผม นี่ปีกพี่แม็กก็จะทาบอย่างนี้ นี่เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นนี่แบบนี้นะครับพี่แม็กก็จะผูกมัดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ปีกตรงนี้ก็นกของมัน นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันต่อเลย เอาปีกที่มันเท่าๆกันนะครับผม ปีกก็จะเท่าโครงของมันเลยนะครับผม ทั้งสองอันนะครับ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็นกของมันก็จะประมาณครึ่งครึ่ง ครึ่งของปีกนะครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามามัดกันเลยครับผม อ่ะมาขั้นตอนส่วนนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นโครงนะครับผมอย่างที่แม็กบอกไปเลยนี่จะเป็นปีกนะครับสองแล้วก็นี่เป็นนกของมันด้านล่างนะครับผมโอเค นี่นะครับผมพี่แม็กก็จะมัดแบบนี้เลยนี่ แล้วก็นกแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามัดส่วนนี้ก่อนเลยส่วนปีกนะครับผมพี่แม็กมัดสามส่วนไปเลยนะครับผมแต่คือเรามัดเริ่มจากส่วนปีกก่อนเลยครับผมนี่มัดเชือกก็จะเอาไปล่างแล้วก็สอดเข้ามา อย่างนี้นะครับผมบ่วงรูดนะครับผมง่ายๆเลยทุกคน นี่ดึงแล้วก็มันจะรูดได้นะครับโอเค แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลย เอาไว้อยู่ตรงกลางให้พอดีนะครับผม โอ้โอ้ไหนไหนไหนพี่แม็กถือไว้นี่เชือกก็จะรูดได้แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ง่ายๆเลยครับผมอย่างที่แม็กเคยสอนไปเลยนะครับผมว่า ซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้หรือว่า อย่างในอย่างหนึ่งให้มันแน่นก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็มัดมัดต่อไปเลยนี่อย่างนี้ต่อไปเลยครับผม ง่ายๆเลยทุกคน มัดยังไงก็ได้แต่ให้แน่นก็พอครับผมอย่าให้ปีกหลุดนะครับผมนี่ พอเริ่มแน่นแล้วก็มัดผูกได้เลยครับ นี่ของพี่แม็กก็เริ่มแน่นแน่นแล้วนะเห็นไหมง่ายๆเองทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็มัดหนึ่งสอง ก็เสร็จเลยครับผม มาทุกคนนี่พี่แม็กก็มัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพี่แม็กก็มัดปีกด้านนี้ไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่แม็กจะมามัดปีกด้านนี้ให้ดูนะครับผม ส่วนด้านบนปีกด้านบนนะครับผมก็จะไว้ด้านหน้านะครับปีกด้านหลังก็ จะไว้ด้านหลังนะครับผมเนี่ยนี้ ปีกด้านล่างนะครับผมจะไว้ด้านหลังนี่เราก็ถือให้แน่นนะครับผมจังหวะนี้เราก็ถือให้แน่นนะครับแล้วก็มัดแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เอาเข้าไปแล้วก็มัดแบบนี้นะครับโอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ใส่ไปในปีกอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมัดข้างในให้มันตึงนะครับผมให้มันแน่นมากยิ่งยิ่งกว่าเดิม ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่าเห็นไหมเชือกก็จะแน่นครับผมใส่ไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ดึงได้เลยเข้ามาในวงกลมเราก็จะมัดครับผม นี่แบบนี้ ปึ๊บ อ่ามันก็จะแน่นเลยนะครับนี่ปีกของเราครับผมเดี๋ยวเราก็จะมามัดตรงนี้นะครับผมแบบนี้นี่แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยว่าวนกของเราครับผม อ่าพี่แม็กก็ผูกเสร็จแล้วเหมือนเช่นเคยครับผมอีกข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่แม็กก็จะมาผูกฝ้าข้างนี้ให้ดูนะครับผมนี่เราก็ดึงมาได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ หมุนนะครับผมหนึ่งรอบ แล้วก็อีกหนึ่งรอบครับผมหมุนเข้าไปข้างในนะครับรอบนี้นะครับแล้วก็ดึงเชือกนะครับผม อ่ะพอดึงได้แล้วนะครับผมเราก็ดึงมาด้านล่าง เราก็หมุนอีกเช่นเคยฮะ แบบนี้ แล้วก็หมุนเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ โอเค ลอยได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ผูกกับนี่ได้เลยนกนะครับผมแบบนี้ เราก็ผูกให้มันเท่าๆกับอีกด้านหนึ่งนะครับผมอ่ะ อ่าได้แล้วแล้วก็ผูกได้เลยครับผมหมุนหมุนแล้วก็ผูกนะครับ อ่าโอเค นี่หน้าตาของเราก็จะได้ประมาณนี้ครับสวยไหมทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงทุกคนว่าได้ไหม แต่พี่แม็กว่าเอ้ยมันก็สวยอยู่นะตัวเล็กดีจิ๋วเลย สุดยอด แต่เดมแต่เดมแต่เดมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนว่าวนกโมเดลของพี่แม็กนะครับผมใครว่าสวยคอมเมนต์บอกพี่แม็กหน่อยหรือว่าไม่สวยก็คอมเมนต์บอกพี่แม็กหน่อยนะครับผมนี่จิ๋วมากทุกคน สุดยอด สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน